เอาแล้ว
สวัสดีครับ
เออไอตัวที่แกะแล้วอยู่ตู้นู้นก็มี
ไม่มี
มีมันวางอยู่ที่แกะแล้ว
คุณจะเถียง single gateway คุณ
เฮ้ย
มันคืออะไรวะ
อ่ามันคือด่านทางด่วนอะว่าง่ายๆอะ
มันมีกี่แบบอะมันมีแบบเดียว
ไม่แต่แต่เท่าที่รู้อะคือเฮ้ยมึงฟังให้จบๆก่อนแล้วค่อยมาออกมาโวยวายนะส่วนใหญ่ก็จะฟังกันไม่จบไม่ทันจบแล้วออกมาโวยวาย
ถอยอะไรมันเป็นยังไงดูข้อดีข้อเสียกันก่อน
เออฟังให้จบก่อน
มีอะไรบ้างทุกอย่างมันมีข้อดีมันมีข้อเสีย
ถูกครับผม
ไม่ใช่ว่าแม่งจะดีหมดเลยใช่ไหม
เออ
เหมือนเดิมเลย
ครับ
เศรษฐกิจไม่ดี
ครับ
บอกเลยนะ ใครจะด่าก็ช่างโทษเลย
อืม
โทษตัวมึงอ่ะ
นั่น
อะไรบ้าง
เออ
อย่าเพิ่งไปโทษใครเลยจริง
ครับ
ถ้าขายไม่ดีไม่เกี่ยวอ่ะกูต้องแก้ปัญหาเว้ย
เออแก้ปัญหาตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปโวยวายคนอื่น
แก้ละ
เอออย่าไป
มาเลยแต่ซิงเกิลอะไรมา
เอออย่าเพิ่งไปโวยวายคนอื่น
ผิดเอง
เฮ้ยล่าสุดมันมีข่าวนี่เว้ยมันมีข่าวเอ่อมีคนไปประท้วงที่หน้าหน้าหน้ารัฐสภาหน้าอะไรวะหน้าหน้าทำเนียบอ่ะเออเออบอกว่าจะเอาน้ำมันราดตัวเองจุดไฟประท้วงต้องให้นายกมาช่วยแก้หนี้นอกระบบ
หนี้เกิดจาก
หนี้มันเองด้วยนะ
หนี้เขา
เออแล้วเออแล้วทำไมวะ
ผมก็เป็นหนี้
เออ
ไม่มีก็ไปบอกเขาอะว่าไม่มี
ก็ไปเคลียร์กัน
ชำระอะไรก็ว่าแต่กู
แล้วไม่แล้วแล้วแล้วไม่แล้วสรุปคือนายกต้องแก้ให้มึงด้วยใช่ไหม
หนี้คุณไปเอา
โอ้เอาเอาเข้าของเราเถอะเอามา
มามีญี่ปุ่น
จ้า
มาอีกแล้ว
จ้า
แล้วมีไอคิริดาชิ
เออ
อะไรมาไม่รู้แพ็คเพิ่งมาเลย
เอ้ยพลิม
ไม้
ไม้เอ้ยไม้เหรอไม้เหรอไม้ไม้พลาสติก
ไม้นี่แหละไม้นี่แหละแล้วก็มีเหล็กมาแล้วก็มีหมุดของไอ้หมุดเนี่ยคงยึดกับมีดมันคงอยู่ประมาณนี้คือถ้างัดโป๊ะแม่งคงแตก
เออ
มันแปดร้อยกว่าบาทไม่แตกได้ไงหรอ
เออ
แต่ที่สำคัญสำคัญยิ่งมันทำที่ญี่ปุ่น
จ้า
อ่ามันทำที่ญี่ปุ่นนี่มาเลยเพิ่งเคยเห็น
ปั๊บ
ซองซองอย่างนี้ เออ
เออ
เซ่
เออ
ต้องสักก่อนไหม
เออเออไอข่าวที่ยากุซ่าญี่ปุ่นจะตีกันเขาตีกันยังวะ
ไม่รู้
เออเดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวคลิปหน้ารายงานข่าวให้แล้วกัน
มีดญี่ปุ่นไอ้ยี่ห้อไก่เนี่ย เค เอ ไอ
เฮ้ยเราเคยรีวิวไปแล้ว
เคยรีวิวไปแล้วมันมีมีดครัว
ครับผม
หลายๆอย่าง Kershaw ก็ใช้ไอ้ไก่ผลิต
เออ
อ่ะกำลังจะบอกว่ามันเป็นมีดเล่มใหญ่
อืม
ใช้งานง่ายๆส่วนใหญ่งานแกะสลักงานแบบตัดเฉือนเล็กๆน้อยๆตัดอยู่ตรงนี้
อืม
ด้านเดียว
อืม
ปาดเดียว
อืม
เออเพิ่งเคยเห็นไม่แกะ
อืม
ด้านเดียวประมาณนี้ก็ก็มีซองมาให้ไอซองเนี่ยเป็นพลาสติกขึ้นรูป
ไม่ใช่ใครเด็ก
ไม่ใช่ใครเด็กไม้นี่คงคงเป็นไม้ที่เรียกว่าไม้ฉำฉา
โอ้ย
ที่อะไรสักอย่าง
เขาเรียกไม้ไม้โอ๊กนิวซีแลนด์
ไม้โอ๊กนิวซีแลนด์
เออ
เออดีตรงนี้เอาไว้ใช้งานทั่วไป
เออ
ประมาณนี้
เออ
ใช้ในชีวิตประจำวันไม่เหมาะมั้ง
เฮ้ยผมมองงี้นะไอ้พวกที่ชอบไปแคมป์อ่ะ
เออพวกไปแคมป์อ่ะ
เพราะว่าเวลาไปแคมป์อ่ะ คุณจะมีมีดตัวหนึ่งที่เป็นมีดอีเบิ้มเลย
อ่า
เอาไว้สับฟืนสับกิ่งไม้สับอะไร
อ่า
แต่ส้นตีนคุณต้องทำกับข้าวกินด้วยนะ
อ่า
ไอเนี้ยเอาไปทำกับข้าว
ที่ทำกับข้าวได้
เออ
ก็โอเค มากับแพ็คอย่างนี้
อืม
แม็กมาอย่างนี้ ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
เออแต่มันคงดีแหละราคาไม่แพง
เออ เออ
เดี๋ยวติดตามใน จี บี
เออเออจะลง จี บี ด้วย
เอาลง จี บี ให้ดูด้วย
เออ
เราลองใช้
เออ
เออจะให้เมียไปลองสับหมูอ่ะ
แน่เออ
ถามว่าเมียคนไหน
เอ้ย
เฮ้ยแปดร้อยเก้าสิบอะไรนะ
โอ้ลูกครับลูกพี่ลูกพี่รอเอากุญแจอยู่ มันจะขอเข้ากล้องแล้วซะหน่อย
สนใจมาดูแล้วกัน
ครับ
แต่ถ้ามั่นใจไว้ใจเชื่อใจกันไอ้ยี่ห้อเนี้ย Made in Japan ขายดีมาก
จ้า เฮ้ย
เพราะว่า
อย่าเพิ่งรีบกลับเดี๋ยวซื้อเบียร์พี่ด้วย เดี๋ยวแป๊บนึง
ขายดีเพราะว่ามันทำที่ญี่ปุ่น คนไทยเนี่ยมักจะเชื่อ
อืม
มีความเชื่อเฮ้ยมันต้องดีกว่าของจีน
อืม
ก็ก็สรรหามาให้แล้ว
เออ
ว่าเนี่ยคือ Made in Japan แหละ และตัวนี้นะ
อืม
ผมว่ามันมันไม่ใช่สแตนเลส มันน่าจะเป็นเหล็ก เอส เค ห้า เหมือนอันนี้
อืม
พอเป็นเหล็กกำลังบอกว่าไอ้วันเนี้ยมันขาวมันสวย
อืม
กลับไปดูหน่อยเอาน้ำมันชโลมมานิดนึง
อืม
เฮ้ยพี่ถ้าของถ้าของเอาไปหั่นกับของเอากับข้าว
อืม
ก็น้ำมันพืชไง
อืม
เป็นน้ำมันพืช
เฮ้ยไม่ผมผมมีมีคนให้ข้อมูลมาอย่างนี้นะ
ปกติ ครับ
ไอ้เขาอีกแล้วให้ข้อมูลมา
เขาอีกแล้วใช่ไหม
ไอ้เขาที่ให้ข้อมูลมาเป็นเพื่อนผมเอง
เขาว่าไง
ชอบ มันชอบแคมปิ้ง
ครับ
แล้วมันบอกว่ามีดที่เอาไปแคมป์อ่ะ
อ่ะ
แล้วถ้าคุณแยกไว้เล่มหนึ่งเลยเอาไว้ทำครัวโดยเฉพาะอะ
ครับ
มีดเล่มเนี้ยจะไม่มีวันเป็นสนิมเว้ย
เพราะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็โดนน้ำมันจากตัวหมูอ่ะ
อ๋อ
น้ำมันจากไก่น้ำมันอะไรเนี่ย มันชโลมไปในตัว
ทั่วไป
ชโลมไปในตัวเลย
เห็นไหม
เออ มันมันไม่ค่อยขึ้นหรอก
ลองก่อนว่ามันเป็นเหล็กหรือเปล่าขอไป
อืม
test ก่อนแต่ถ้าเป็นเหล็กน่าจะเป็นเหล็กเพราะราคามันไม่ได้อย่างนี้
อืม อืม
แต่เหล็กญี่ปุ่นคุณภาพดี
อืม
ชื่อสึกรับเองได้
อืม
ถ้าจะใช้หั่นหมูหั่นผักเอาน้ำมันหมูชโลม
อืม
พืชก็ได้
อืม
นะครับแต่ถ้าใช้งานแคมปิ้งอย่าไปงัด
อืม
ผมว่ามันน่าจะแตก
อืม
แต่ถ้าใช้ทั่วไปปกติอย่าเอาไปตีเลยไม่เกี่ยว
เออ
เออ
เวลาตีเอาปอกกันไปตี
เออ
เออ
ปัญญาอ่อนสวัสดีครับผม